สองหนุ่มก็กินกันครับผม นี่ แบบง่ายๆ เลยสองหนุ่ม บิ๊กไบค์กับน้องอาร์ต น้องอาร์ต
แซ่บบ่วะ แซ่บบ่วะ
เขาตำกินเองนะครับผม เนี่ย เขาเรียกว่าตำข้าวปุ้นครับผม ตำข้าวปุ้น
อุ้ย
ไม่มีหยังเลยนี่
ทั้งหมดนี่คือลูกค้าประจำ
เอา ตำข้าวปุ้นใส่ปลาแดกนี่แหละ
คือเก่า
แซ่บคือเก่า หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบพะนะ เอา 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 จะกินเบิดบ่นี่ เอา เอา
แซ่บเด้อพี่น้อง
นี่ เบิ่งแหน่ แซ่บเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เอา ลองเบิ่ง เอา แซ่บบ่
แซ่บ
นี่ เอาให้เบิดเด้อนี่ เอา
ไปไหน ซักผ้าปะ
ตำเองกินเอง เอา กระดาษทิชชู่ก็มีเด้อ คักหลาย คักหลาย
แซ่บ แซ่บครับ
เออ
แซ่บ เยี่ยม หวานเจี๊ยบ
แค่นี้ก่อนนะลูก พ่อกินส้มตำก่อน
ลูกลุงจะเข้ามหาลัยแล้วล่ะสิ
ใช่ เวลาผ่านไปไวมากเลย ลุงก็รู้สึกแก่ขึ้น
เขาทำกินเอง สอนให้ทำกินเองครับผม
ก็แม่ค้าปากหวานอย่างนี้ไง ลุงเลยอยากมากินทุกวัน
บักพริกสามหน่วย สี่หน่วยว่าซั่น จั่งใด ตำปลาแดก
ปอมันกลับไปง้อเมียมันอะ
แซ่บ
เวอร์
แล้วสองคนนี้จะกินอะไรกันล่ะ
จังบ่บัดนี้ พี่น้องเอ้ย
เอาส้มตำปูปลาร้าหนึ่งที่ค่ะ แล้วก็ไก่สองไม้ เอาเผ็ดบ่แป้ง เอาแซ่บๆ พริกหลายๆ เด้อ
บอกว่าใส่บักหอยบ่ ก็บ่เอาว่าซั่นเนาะ
มันยังบ่แหลก มันเหนียว
ได้จ้ะ รอแป๊บนึงนะ ทั้งหมดนี่คือลูกค้าประจำของฉัน พวกเขาอยู่มาตั้งนาน ที่จะเอา
จั่งใดบัด
เปลี่ยนกัน ณ ที่แห่งนี้
คักบ่
วันเนี้ยเรากลับไปดูพ่อที่บ้านสักหน่อย
อยากกินตำซั่วว่าซั่น ตำซั่วบ่ อยากกินตำข้าวปุ้นว่าซั่น เอาตำกินเองตั๊ว อยากเนาะ เป็นจั่งใด ตำข้าวปุ้นใส่ปลาแดกว่าซั่น
มีเส้นบักหุ่งตำซั่วเลย
สองอ้ายน้องกินนำกัน หลานสองคนกินครับผมพี่น้อง โอ้ย คักหลาย
วันนี้เห็นเครียดๆ เหนื่อยๆ
อ๋อ กินเข้าไป
พี่ก็เลยตำพิเศษให้นะ
หอมมากเลยอะค่ะ รู้สึกถึงหอมมากๆ เลย
ได้กินอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องกินด้วย กินกัน
คันบ่อิ่มบอกเด้อ อันไป
แน่ ตกใจแน่นอน
ข้าวปุ้นยังอยู่ ไปตำใหม่อีก
กินกันเถอะ
อันนี้เหรอ
ข้าวปุ้นโลหนึ่ง ใส่มาครึ่งโล ลองเบิ่งก่อน ไตเติ้ลก่อนทีแรก
โอ้ย
เจ๊ วันนี้ไปขายไหนมาบ้างอะ
ไม่ได้ขายไหนไกลหรอก ขาย
หมุนกันจังซี่เลย
วันนี้เจ๊ดูเหนื่อยนะเนี่ย
ไม่เหนื่อยหรอก
ขี้ดื้อ ร้อนมากกว่า ขี้ดื้อ เอา เอา
มันก็เข้า
จังบ่ โอ้ สูตรปุ๊บโลดเนาะ ไม่เชี่ยบัดนี้ บ่พอกินดอกแนวนี้ สิได้ไปตำเพิ่มได้นี่
พอมันไม่พอใจนะ ก็ประชดกันอีกลูกเดียวเลย
สงสารเด็กมัน เจ๊ก็อย่าทะเลาะกันบ่อยนักเลย
ได้ไง เด็กก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่พอใจก็งอนลูกเดียว แล้วเจ๊อะ
ตำเองกินเองนักเลงพอว่าซั่น
ก็เหงาแหละ
จังได๋
มันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
แล้วเจ๊ไม่คิดจะมีแฟนบ้างเหรอ เจ๊ยังสาวอยู่เลยนะ
ตอนนี้ฉันก็คิดเรื่องทำมาหากินอย่างเดียวอะ อยากเก็บเงินให้ได้สักก้อน จะได้เปิดร้านเป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ต้องขับรถขายแบบนี้ มันเปลืองน้ำมัน
บางทีการอยู่คนเดียวมันก็ดีนะเจ๊ ไม่ต้องห่วงใคร ไม่ต้องกังวลใคร แถมไม่มีภาระอีก
ก็จริงแหละ
เติมน้ำแล้วแสดงว่าเริ่มเผ็ดแล้ว พริกสามหน่วยสี่หน่วย
แต่เจ๊ก็คิดได้ว่าชีวิตคนที่อยู่อะ
แต่ว่าแซ่บน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกมันนัวแม่นบ่
เจ๊รู้ไหม
นัวแท้บ่
คนที่มีพลังบวกมากเลยนะ
นัวแท้ ครับผม มันส่วนตัวเนาะเว้ย
ความสุขของแม่ค้าอย่างฉันน่ะ ก็คือการที่เห็นลูกค้า
ยิงแขวใส่กล้องอีก แม่ เอาขี้ดื้อแซ่บไหม
แซ่บครับ
เออ
กินคำใหญ่ๆ มันสิเผ็ดนะ
ไปเด็ดหลังบ้านมาไป ฉันตำให้
ได้ครับ สวัสดีครับลุง เจ๊ไม่มาอีกเหรอ ยังเลย ลุงก็รออยู่ อ้าว นั่นมาพอดีเลย
ลูกค้าเต็มร้านเลย ขอโทษนะที่มาสาย
นึกว่าจะไม่มาซะละ
จังบ่ หมดบ่น้อ หมดบ่น้อ ต้องหมดแหน่ ถาดหนึ่งพุ้นเนาะ
ไม่อะ
ครึ่งโล เอาเบิ่ง
แล้วนี่มะเดื่อไม่มาเหรอ
สองสิงห์คะแนน สองสิงห์คะนองนาเนาะ
เหรอ ไว้ คุยกับมะเดื่อเอง แล้วเราสองคนกินอะไรดีล่ะ
ของลุงเอาเหมือนเดิมนะ แต่วันนี้เอาใส่ถุง จะเอาไปกินที่บ้าน
ได้จ้ะลุง ทุกคน วันนี้ฉันมีเรื่องจะแจ้งอ่ะ คือตอนเนี้ยวัตถุดิบมันขึ้นราคา ฉันก็เลยต้องขอปรับราคาส้มตำขึ้นอีก 5 บาท อย่าว่ากันนะ
ผมเข้าใจครับ ที่โรงอาหารที่โรงงานเขาก็ปรับราคาขึ้นเหมือนกัน ตอนนี้ที่ไหนก็ขึ้นราคากันหมด
เอา คิดหนัก เอา กินได้บ่เนาะ เอา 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 อึ๊บ โอ้ คำบักใหญ่หนึ่งว่ะ แน่นอนอีหลีว่ะ คือสิคักเนาะ ตำเองกินเองเนาะ นักเลงจริงเนาะ แม่ บัดนี้กู เอ้ย บักทางนี้ว่ะ เหลือสิหมดแล้ว เหลือผู้ละคำบัดนี้ แม่ จังอีหลีว่ะ เอา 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 ตามนั้นละ เอ้ย ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน อ้าว เบิดเสยว่ะ
อ้าย เผ็ด เผ็ด
โอ้ย กรอกน้ำกัน บักคักเลยวันนี้